มีใครมีบัตรสร้างห้องไหมครับมีใครมีบัตรสร้างห้องเปล่า
อ๋อตอนเย็นติดเรียนครับนะครับผมโอ้ยตอนมืดสิตอนมืดตอนมืดพี่ stream หกโมงพี่ stream หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มอ่ะหนึ่งทุ่มถึง
แบบนะ มีใครมีบัตรสร้างห้องเปล่า
นะครับหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับผมวันนี้พี่จะไปทำคลิปแจกเพชรให้พวกเองด้วยเผื่อมีใครอยากได้เพชรนะเออเล่นด้วยนะครับผม
มีใครอยากได้เพชรไหมมีใครอยากได้เพชรไหม
จังค่ะนะครับผมเล่นด้วยได้ครับพี่เปิดให้เล่นทุกคนอยู่แล้วครับผม โหแตก แตกไปแล้วนะครับ เออ
มีใครอยากได้เพชรเปล่าคนดู
น่าจะเรียนก็คือโอ้โหเองก็เรียนดึกเกิน นะ ไม่โป๊ไม่โป๊คนนี้เขาเล่นบ่อยครับเขาเล่นเก่งครับผม
Chegou a hora,
มีใคร อยากได้เพชรไหมคนดู
solta o som.
แต่ว่ามันไปแล้วนะ
อ่า เร็วๆเราคนดูเข้ามากันเร็ว
เกมเกมอะไรเกมเกมเองโปอะไม่มีนะ
เราคนดูเข้านะ โอเค ขอคนละหนึ่งไลค์นะคนดู แจกเพชร
คนละหนึ่งไลค์นะคุณดู แจกเพชร
ครับพี่พี่ครับว่าไง
ครับ
ผมจะ เอาไปดูหน้าใหม่แป๊บหนึ่งคนดู เอ่อ มีใครอยากได้เพชรบวกมานะ
มีใครอยากได้เพชรบวกมานะ
บวกหนึ่งใครอยากได้เพชรบวกหนึ่งมา
บวกหนึ่งใครอยากได้เพชรบวกหนึ่งมา
พี่ครับว่าไง
ครับว่าไง
พูดมา พี่เร็วๆมีใครอยากได้เพชรไหมคนดู ถ้าผมแจกขึ้นจอมีใครจะเอาไหม พี่ ไลน์ให้แล้วคนแรกครับ คุณยังกดแชร์ลงให้คนให้คนเข้ามา
Chegou a hora, solta o som.
มาใครอยากเล่นกับพี่ใส่ชุดนี้มา ใส่ชุดนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าทีมกัน ก็ลงไปในหมวดซีซีใส่ชุดนี้นะคนดู
Chegou a hora, solta o som.
ไม่มีคนดูเลย อืมเศร้า โอเค ต่อให้เธอเป็นเสือฉันก็ยังรอก่อนโอเคครับ ไม่มีคนมาเล่น ผมเอ่อ ว่าว่ามามา ใส่ชุดนี้มาได้ป่ะว่าเองมีชุดนี้ป่ะ เองมีชุดเองมีชุดนี้ป่ะ
กูโดนเด็กกระโปรงแดก
<laughs> บ้านกูได้ท้าใหม่มาละ
เรื่องของมึง
มาขอดูเข้ามา
แค่นี้เลย
เอ้ยเมื่อเช้ากูจะกะจะซื้ออยู่เหลือพันประเพชร มีวอแดงด้วย มาเราคนเราคนดูเข้ามากู stream อยู่ เอ้ยกูปิด stream แล้วไม่มีคนดูเลย คนดูเลยผม stream พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา stream แจกเพชรแบบเยอะๆเลย